ทุกคนตอนนี้นะร้านเปิดแล้วแล้วคนนะคะ เข้าไปมหาศาลมาก ด้วยความที่อะไรไม่รู้ น่ากินมากๆโอ้กล้วยไข่หากินยากนะ แล้วว่าเชื่อมสูตรโบราณระดับ ร้านคนเยอะมากจริงๆค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับนะคะ ทุกคนเข้าสู่รายการเฮียชัยมาเล่าวันนี้นะคะ เอมาอยู่ที่ตลาดพลูกันค่ะทุกคนตลาดพลูนะคะ ขึ้นชื่อของอร่อยเดี๋ยวเอจะให้ดูทุกคนข้างหลังนะคะ มีคนต่อคิวอยู่ วันนี้นะคะ เอมาร้านขนมหวานตลาดพลูเจ้าเก่าเขาขายมามากกว่า 60 ปีแล้วทุกคนร้านเปิดเที่ยงนะคะ เราต้องมาก่อนเวลานะคะ เพราะว่าเราเนี่ยอยากมาเก็บบรรยากาศขนมตอนที่มันเยอะๆยังไม่มีคนมาเหมานะคะ ทุกคนเดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวระหว่างที่รอนะคะเดี๋ยวเอจะไปรอคิวก่อนแต่ระหว่างที่รอเดี๋ยวเอจะพาทุกคนเนี่ย ไปกินขนมเขาเรียกว่าอะไรบอกไปเลยแล้วกันขนมเบื้องสิรินทิพย์เจ้าดังเหมือนกันที่ว่ามาตลาดพลูนะคะยังไงก็ห้ามพลาดค่ะไปค่ะ ทุกคนแล้วก็เราเนี่ยก็ปล่อยทีมงานเราเนี่ยรอคิวไปนะคะ และเราก็ข้ามถนนมาค่ะ อยู่ใต้สะพานนะคะ ขนมเบื้องสิรินทิพย์ป้ายแดงๆเดี๋ยวจะพาไป อันนี้ตลาดพลูทุกคน search เลยตลาดพลูเขตธนบุรีไปนู่นค่ะ มีพี่เอี้ยมแดงอยู่หน้าร้าน ร้านสิรินทิพย์นะคะ เป็นขนมเบื้องโบราณค่ะทุกคนขายมาแล้ว ยังไม่รู้เดี๋ยวถามก่อน เป็นขนมเบื้องแบบโบราณใช่ไหมคะคุณพี่
เป็นขนมเบื้องใส่ไข่
ขายมานานหรือยังคะคุณพี่คะ
115 ปี
115 ปีเธอเอ้ยฉันอยู่ตรงไหนของโลก งั้นวันนี้เราลองมาชิมกันนะคะไส้อะไรที่คนจะนิยมสั่งที่สุดคะพี่
จะเป็นไส้หวานนะคะ
อ๋อไส้หวานและจุดเด่นของขนมเบื้องพี่นี่อยู่ตรงไหนคะ
ค่ะของเราจะเป็นใส่ไข่ไส้เยอะอะค่ะทำจากแป้งถั่วเขียว
แป้งโตเกียวเหรอ
แป้งถั่วเขียว
แป้งถั่วเขียวอ้าวตายละเขาบอกว่าจุดเด่นของเขานะคะก็คือไส้หวานที่เขาจะเป็นมีไข่ด้วยส่วนผสมของไข่แล้วก็เป็นแป้งถั่วเขียวนะคะทุกคนมันจะมีความหอมนะเพิ่งเคยเห็นขนมเบื้องใส่มะพร้าวแก้วงั้นขอเป็นผสมแล้วกันค่ะ1กล่องค่ะคุณพี่
120 บาทจ้ะเป็นแบบใส่ไข่แล้วเอาไปอบกรอบอะค่ะ
อ๋อ มี อ๋อเก็บได้นานขออนุญาตนะคะอันนี้กล่อง120มีกี่ชิ้นคะเนี่ย
มีประมาณ 14 ถึง 16 ชิ้น
อ๋ออันนี้เป็นแบบกล่องนะคะก็คือทำเสร็จแล้วแล้วเอาไปอบอีกทีนะคะเพื่อให้เราเนี่ยเก็บไว้ได้นานมีประมาณ 14-16 ชิ้นราคา120 บาทก็มีทั้งไส้หวานไส้เค็มนะคะโอนร้านนี้ดี คนเยอะด้วยปกติมาคนเยอะวันนี้ไม่ต้องต่อคิวเลยเพราะด้วยความตัวนี้ฝนตกปรอยๆแล้วและก็จะบอกว่ามาตลาดพลูนะคะขนมหวานยังไงก็ต้องมากินด้วยนะคะร้านนี้เด็ดมากค่ะ
ฝากร้านด้วยนะคะ ร้านขนมเบื้องสลินทิพย์ตลาดพลูค่ะ อยู่ใต้สะพานนะคะ
เปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะ
เปิด 8โมงถึง4ทุ่มค่ะ
ค่ะ มาอุดหนุนกันเยอะๆนะ ทุกคนตอนนี้นะร้านเปิดแล้วแล้วคนนะคะ เข้าไปมหาศาลมาก ด้วยความที่อะไรไม่รู้พรุ่งนี้วันพระหรืออะไรไม่รู้นะ คนมารับขนมที่ว่ารับไปขายนะคะ แล้วก็เมื่อกี้เอ๋ไปสืบราคามาแล้วค่ะ ราคาขนมเริ่มต้นเนี่ย1 บาททุกคนเดี๋ยวไปดูกันว่ามีขนมอะไรบ้าง ทุกคนคะอันนี้นะคะที่ทุกคนเห็นนะคะ ก็จะเป็นแบบขนมตระกูลทองต่างๆนะคะ ทองหยิบนะคะถ้วยละ9 บาทนะคะ ทองหยอด บาทกว่าๆนะคะ บาท 25 สตางค์นะคะ แล้วก็เม็ดขนุนนะคะ แล้วก็รวมไปถึงฝอยทองเนี่ยแพรละ23 บาท คนเยอะมากๆค่ะทุกคน แล้วก็ขนมเยอะมากๆ มีทั้งขนมชั้นนะคะ ตะโก้นะคะ หม้อแกงนะคะ แล้วก็ขนมสังขยาวุ้น นะคะ รวมไปถึงแบบพวกข้าวเหนียวตัดนะคะข้าวเหนียวสังขยาก็มีทุกคน ทุกคนต้องมาดูนะ ราคาหลักสิบนะคะ เริ่มตั้งแต่1 บาทเลยด้วยซ้ำนะคะ ราคา ร้านคนเยอะมากจริงๆค่ะทุกคน ค่ะทุกคนแล้วก็เมื่อกี้นะ หลังจากที่เราเนี่ยเข้าไปถ่ายบรรยากาศขนมต่างๆ แล้วก็การซื้อการขายของที่ร้านของให้แล้วนะคะ เราก็ได้บัตรคิวมานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะรอซื้อตามคิวค่ะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเอ๋เนี่ยจะพาไปดูร้านไหนที่เด็ดอีกนะคะ มีอีก แต่อันเนี้ยรับประกันได้เลยจากคนพื้นที่แป๊บนึงนะคะคุณพี่ขอโทษนะคะ มาซื้อร้านนี้ประจำไหมคะ
ประจำค่ะ
ทำไมถึงเลือกที่จะมาซื้อร้านนี้พี่
ขนมเขาอร่อยครับ
ขนมอร่อยเห็นไหมรับประกันไม่ใช่แค่เอ๋คนเดียวนะคะทุกคน คนพื้นที่เนี่ยก็มาซื้อด้วยนี่อยู่ที่นี่มานานแล้วใช่ไหมคะพี่
ใช่ค่ะ
โอ้ยงั้นพอแล้วเราไม่รบกวนขอบคุณมากนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปรอขนมกันค่ะ ทุกคนคะและตอนนี้นะคะ เรากำลังจะเดินกลับไปที่ลานจอดรถของเรา แต่มีอีกร้านหนึ่งค่ะ ที่ทุกคนห้ามพลาดเหมือนกัน นั่นก็คือร้านกล้วยเชื่อมมันเชื่อม เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าร้านเขาเนี่ยเด็ดยังไงที่ว่าทำไมมาตลาดพลูเนี่ยเราต้องห้ามพลาด ตอนนี้นะคะ เอ๋อยู่ตรงซอยเทิดไทย 20สำหรับใครนะคะ ที่มีรถยนต์มาและอยากจะมาจอดรถที่นี่ก็จอดรถได้แล้วก็จะมีร้านนี้นะคะ อยู่ตรงลานจอดรถเลย อยู่ตรงนี้เลยไปค่ะ ตอนนี้นะคะ เอ๋มาเนี่ยตอนประมาณเที่ยงครึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะไป ดูเขาทำกัน มีกล้วยมีมัน นี่ได้สัญลักษณ์ You Choice 2023 ด้วยทุกคน อันนี้ขายยังไงคะ
อันนี้ข้างนอกถุงละ100ข้างในถุงละ50
อ๋อ
อย่างนี้50ค่ะ อย่างนี้ 100
อันนี้เป็นเจ้าของร้านไหมคะคุณพี่ ขายมากี่ปีแล้วคะเนี่ย
ตั้งแต่ปี13
ปี13ก็ประมาณ50ปีแล้วถ้าคร่าวๆประมาณ52ปีปี13อันนี้เป็นสูตรของตัวเองเลยไหมคะ
ค่ะค่ะ
โหสุดยอดเลยก็คือเริ่มต้นก็คือชุดละ50นะคะทั้งกล้วยทั้งมันมีมันที่เป็นมันสีเหลือง
150 มันเหลืองไม่มีมีแต่มันสำปะหลัง
เนาะแล้วก็มันม่วง อ๋อมันสำปะหลังอันนี้อะไรคะอ๋อเป็นกล้วย
อันนี้กล้วยน้ำว้าค่ะ
อ๋อเป็นกล้วยน้ำว้าเอ๋นึกว่าเป็นมันม่วงอ๋อไม่ใช่เอ๋บ้านนอกเอง อ๋อกล้วยน้ำว้านี่ต้องอันนี้เป็นกล้วยไข่เหรอคะ
ค่ะค่ะอันนั้นเป็นกล้วย
โอ้กล้วยไข่หากินยากนะแล้วว่าเชื่อมสูตรโบราณระดับ50ปีเดี๋ยวเราไปดูที่เขาทำกันก่อนดีกว่าค่ะแล้วเดี๋ยวเราซื้อกลับแน่ๆวันนี้ไปดูค่ะ นี่นะคะทุกคนเขาก็เป็นขั้นตอนการทำค่ะน่ากินมาก วันหนึ่งนี่ขายได้เยอะมากไหมคะ
ก็พอประมาณนะ
โอ้โหดูพี่เขาทำนะคะน่ากินมากแล้วดูแบบว่าพิถีพิถันในการทำมากเลยค่ะ เปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะ
อ่า10 โมงเช้าถึงประมาณ2 ทุ่มหรือทุ่มครึ่ง
อ๋อเปิดทุกวันเลยใช่ไหมคะ
ทุกวันนอกจากขัตฤกษ์
อ๋อมีสั่งทางออนไลน์ LINE MAN เนาะ
ก็มีคนเข้ามาซื้อไปขายอีกทีหนึ่ง
อ๋อหมายถึงรับหิ้วคนที่รับหิ้วใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่เราไม่ได้ขายไลน์แมน
อ๋อเราขายหน้าร้าน50 100อยู่แล้วแต่ปริมาณก็ไม่น้อยนะคะเนี่ยปริมาณเนี่ย
อันนี้ถึงนี่ถึง100 50อย่างนี้
อ๋อ สุดยอดเลยยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับร้านกล้วยเชื่อมมันเชื่อมร้านนี้อร่อยจริงๆรับประกันเพราะว่ายาวนานมากว่า52ปีแล้วแล้วก็นี่เจ้าของเองนะคะเป็นคนคิดสูตรเองหรือเปล่าเนี่ย
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
สุดยอดเลยค่ะแล้วก็คนดังๆเนี่ยมากินเยอะมากๆเลยนะคะร้านนี้เดี๋ยวเรายังไงเนี่ยวันนี้เนี่ยเอขอลาไปก่อนเดี๋ยววันนี้ขอบคุณมากนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะพาทุกคนเนี่ยไปกินขนมมา3ร้านแล้วก็ใครนะคะที่อยากจะมาที่ตลาดพลูนะคะแล้วก็อยากกินขนมโบราณนะคะหรือขนมที่แบบเป็นตำนานวันนี้พาไปแต่ขนมไทยทุกคนสุดยอดมากๆเลยไว้เดี๋ยวยังไงเนี่ยก็ฝากเรานะคะกดไลค์กดแชร์คลิปเราด้วยนะคะและครั้งหน้าเนี่ยเราจะพาทุกคนเนี่ยไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยก็ติดตามเราไว้ด้วยนะคะวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะตลาดพลูนี่มันเด็ดจริงๆนะมีแต่ของอร่อยนี่ค่ะและร้านกิมเองนะยังไงก็ไม่ยอมเก็บตังค์เราเราจะจ่ายเขาก็ไม่ยอมนี่เขาก็เลยตักใส่ถ้วยมาให้เราแบบนี้นะคะแต่ว่าเราก็ซื้อนะคะทุกคนเราก็จะมีซื้อด้วยอันนี้กล้วยไข่นะคะแล้วก็อันนี้เป็นกล้วยน้ำว้านะคะส่วนอันนี้นะคะเป็นมันสำปะหลังและมันสำปะหลังนะคะเมื่อกี้เอกกินแล้วเอบอกเลยว่าเขาแบบว่าไม่ได้มีกากแข็งๆแบบที่เราเคยพบเจอทุกคนอร่อยมากและกล้วยไข่นะก็คือหวานหอมอร่อยมาก รู้เลยว่าทำไมแบบดัง คนรับหิ้วเยอะมากๆและปกติมีคิวเยอะด้วยแต่วันนี้อย่างที่บอกว่าท้องฟ้าฝนเนี่ยเริ่มจะมามันก็เลยแบบว่าคนน้อยนะเป็นโชคดีของเรานะคะนี่ค่ะข้างหลังนี้ลานจอดรถที่เอ๋บอกว่าอยู่ในซอยเทิดไทย20